สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้น้องกันก็
สวัสดีครับ พบกันครับ
มากับบางขุนพรหมนะคะของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์เนาะวันนี้น้องกันก็จะมาให้พี่เชษฐ์อธิบายในส่วนของพระบางขุนพรหมพระกุใหม่วัดใหม่อมตะรสนะคะ
อ๋อครับก่อนอื่นก็พูดถึงงานประกวดก่อนแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของงานประกวดพระเครื่องของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ก่อนนะคะในวันที่
10
30 พฤศจิกา
พฤศจิกา
ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะนะคะเรามีนัดกันอย่าลืมนะวันที่30นะคะในส่วนของหนังสือของครั้งที่15นะกันขอเวลาอีกนิดนึงจะเสร็จแล้ว
เนาะ
<laughs> แล้วถ้ายังไงเสร็จแล้วจะประกาศให้ทราบนะคะว่าหนังสือออกมาแล้วนะ แล้ววันนี้นะคะน้องกันก็ มากับพระบางขุนพรหมนะคะวัดใหม่อมตะรส
วัดขุนพรหมนะครับ ภูใหม่
อันนี้เป็นกุใหม่เรามีทั้งกุใหม่และกุเก่านะคะวันนี้เราจะมาคุยในส่วนของกุใหม่ก่อนเนาะ
ด้านหลังก็เป็นตรานะครับตรา นะครับเห็นชัดเจนเนาะตราของ
วัดใหม่อมตะรส
วัดใหม่รถนะครับก็2500นะครับเปิดกูนะ
ใช่ค่ะ 2,500 นะคะเปิดกุครั้งแรกเนาะ
ครับ นี้ก็เป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับอันนี้ก็จะมาดู
นี่ก็จะมี
อันนี้ก็จะดูค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าจะมีคราบคือบางขุนพรหมนี่ไม่ได้สวยงามหรอกนะเพราะเป็นพระที่บรรจุกรุก็จะเจอทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับมีน้ำท่วมก็จะเจอน้ำที่มานะครับมีดินมีอะไร
มีทรายด้วยเดี๋ยวมีขี้ผงเต็มเลย
พาเข้ามานะครับทำให้ กลางวันก็ร้อนจัดนะครับกลางคืนก็เย็นจัดนะครับไม่ทำให้แบบพวกคราบพวกนี้ก็เกาะติดอย่างแน่นเลยนะครับ เนี่ยเราจะเห็นคราบไม่ได้สวยงามเท่าไหร่นะครับ คราบที่แบบเป็นเอกลักษณ์นะครับคราบไข่ มีคราบไข่ของ พระสมเด็จด้วยแล้วก็จะมีคราบดำนะครับเป็นคราบกรุคราบไอ้สิ่งสกปรกที่ติดมานะครับติดมา ชัดเจนนะครับ
เดี๋ยวเป็นเม็ดๆเลยเนาะ
เป็นเม็ดเลยนะครับก็มีสูงมีต่ำนะครับมีหลายสีปนไปหมดเลย แต่ตัวที่เป็นเนื้อในเนี่ยก็ยังมีรอยแตก ยุบย่นกันความมีเป็นอายุนะครับ
ระยะเวลาในการนี่เนาะ
ระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับ
นานอยู่
ชัดเจนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของ พระใหม่เนี่ยมันก็จะ เรียบเนียนกว่านี้นะครับอันนี้ขรุขระ
ถ้าอีกอย่างหนึ่งมันจะตึง
ด้วยแต่นี้รอยขรุขระรอยหลุมรอยบ่อรอยแตกยุบย่นนะครับ นี่เป็นพวกฐานนะครับตรงนี้เป็นฐานคู่นะครับก็เลยมีหลายฐาน เป็นเอกลักษณ์นะครับพบไม่ค่อยบ่อยนะครับตรงนี้นะฮะ
นี่
ตรงนี้ก็ได้มาจากทางลำปางนะครับ ต้องมีรอยแตกนะครับ รอยแตกก็จะมีคราบดำคราบอะไรเข้าไปอุดนะครับ มีรอยหลุด แล้วก็
ใครเจอพระลักษณะนี้เก็บได้เลยนะคะหรือถ้ามีใครสนใจน้องกันก็แบ่งปันนะคะในส่วนของพระบางขุนพรหมเนาะในราคาศึกษาเนาะศึกษาแบ่งปันก็ไม่แพงนะคะน้องกันยังแบ่งอยู่ไม่แพงเนาะในส่วนของบางขุนพรหม
ก็เป็นด้านหน้านะครับก็แบ่งปันก็รายได้ก็ท้ายก็ไปทำบุญ
ใช่ค่ะอันนี้ในส่วนของด้านหลัง
นะครับ ด้านหลังมีตรานะครับแล้วมีคราบไขคราบแคลไซต์เนี่ยปกคลุมหมึกอีกทีหนึ่งนะครับ
จะเห็น นี่เห็นชัดเจนเลยนะคะว่าหมึกซึมลงไปในเนื้อแล้วเนาะ
ซึม แล้วก็มีคราบแคลไซต์ปกคลุมหมึกนะครับไม่ใช่ หมึกปกคลุมแคลไซต์นะครับ
เห็นชัดเจนนะคะอันนี้คือความชัดเจนในส่วนของกล้อง 1000x นะคะที่น้องกันเอามาให้ชมเนาะเพราะของเราพิสูจน์ได้ระดับหนึ่งเลยนะคะในส่วนของ 1000x นะในส่วนของการตรวจมวลสารเนี่ยของเราอยู่ในกลุ่มที่มีการตรวจคาร์บอน 14 นะคะพระชุดนี้ ก็มีการทดสอบในส่วนของพระชุดลำปางเรียบร้อยนะคะ
ก็เราจะเอาไปแสดงที่งานประกวดด้วยนะครับประกวด
ใช่ค่ะใช่
วันที่ 30 พฤศจิกายน
30นะคะ
2568 นะครับที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ
ใช่
นะครับก็เป็นมหกรรมงานประกวดครับที่ คนมากันค่อนข้างเยอะทุกครั้งนะครับของเรา
ใช่ค่ะ ใครเป็นสายบางขุนพรหมใครเป็นสายสมเด็จนะคะก็ไปดูได้นะคะน้องกันก็มีรูปถ่ายของพระทุกอย่างนะคะที่เราเก็บสะสมไว้เนี่ย กันก็จะเอาไปโชว์ให้ในงานอยู่แล้วนะคะในส่วนของสายหลวงปู่ทิมเรามีหลวงปู่ไปนั่งให้ขอพรในงานเลยนะคะ เรานิมนต์หลวงปู่ไปนั่งในงานเลยนะ ในสายของหลวงปู่ทิมห้ามพลาดเลยนะคะขอ ดีเลยนะคะเพราะว่าน้องกันก็อยู่ในสายของหลวงปู่ทิมเหมือนกันนะคะก็เราก็จะนิมนต์หลวงปู่ไปนั่งให้พรกับทุกท่านในงานไปขอพรกันได้นะคะ
ปกติไม่ค่อยได้เห็นกัน
ไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้เอาไปนะคะกลัวของแตกหักเสียหายเพราะว่าอายุเยอะเนาะ
เคยเอาไปแล้วแต่หักเคยมีนะ
น้ำตาแทบร่วงเลยนะคะแต่ละองค์
เป็นแสน
อย่างพระบางขุนพรหมเนี่ยเรากันก็เอาไปให้ชมอยู่แล้วนะคะในงานเรามีชมอยู่นะแล้วก็มีทั้งพระกุใหม่และกุเก่านะคะหลวงปู่ทิมน้องกันก็เอาไปให้ชมนะคะพระหลายๆแบบนะคะพระกุเอยอะไรเอยเนี่ยน้องกันก็ไปให้ชมแต่พระสมนาคุณที่ส่ง5แถม1เนี่ย เก็บอีกนิดนึงนะคะน้องกันยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอาอะไรให้เป็นพระสมนาคุณกับพวกพี่ๆนะคะที่เข้าร่วมงานเนาะแต่อย่างน้อยไม่ผิดหวังแน่นอน นะคะน้องกันอย่าลืมเรามีนัดกันในวันที่ 30นะคะ
ครับ 30พฤศจิกนะครับงานดี
30 พฤศจิกา
นะครับถ้ามีข้อสงสัยก็สามารถโทรมาได้นะครับในเบอร์โทรนะครับเราสามารถติดต่อได้ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอย่างผู้เล่นพระหน้าใหม่นะเดี๋ยวน้องกันลงให้นะคะลงเบอร์โทรให้ในข้างล่างเนาะว่าจะติดต่อจะเดินการจะส่งพระยังไงนะคะหรือไม่มีข้อสงสัยในส่วนของพระที่ท่านถืออยู่เราก็ไปเจอกันที่งานได้นะคะการก็ยังเอาในส่วนของกล้อง
ได้ครับ
1000x เครื่องตรวจมวลสารนะคะอาหารเครื่องดื่มฟรีทั้งงานเหมือนเดิมนะคะเป็น 1000x ก็ฟรีเนาะจะเสียก็ค่าตรวจมวลสารอย่างเดียวนะคะองค์ละ100 บาทถ้าจำไม่ผิดเนาะ ถ้ายังไงน้องกันฝากงานประกวดพระเครื่อง
งานดีๆนะครับงานดีๆของเดือนพฤศจิกายนนะครับ
<laughs> มีงานเดียวนะคะในเดือนพฤศจิกายนมีงานเดียวมีงานของน้องกันงานเดียวงานอื่นน้องกันไม่รู้นะจำไม่ได้
นะครับ ก็เจอกันนะครับงานดีมีคุณภาพนะครับ
ใช่ค่ะแล้วถ้ายังไงถ้าอยากศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องนะคะเดี๋ยวรอศูนย์เสร็จเรียบร้อยแล้วน้องกันจะเปิดศูนย์ การศึกษาพระเครื่องนะคะทั้งทุกสายนะคะก็เดี๋ยวเรามาคุยกันที่ศูนย์ได้นะคะก็ถ้ายังไงน้องกันฝากงานก่อนนะคะช่วงนี้ฝากงานประกวดก่อนนะคะก็งานประกวดของเราเนี่ยจัดครั้งปีนี้ครั้งสุดท้ายเป็นของปี68นะคะก็สุดท้ายแล้วนะคะของสิ้นปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะในวันที่30พฤศจิกายน
นะครับ
ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะนะคะอย่าลืมนะคะ8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นนะคะองค์ละ600 บาทนะคะโต๊ะแดงก็ยังเหมือนเดิมนะคะ300เหมือนเดิมทุกอย่างน้องกันไม่ได้ขึ้นราคานะคะแล้วก็ไม่ได้แพง นะถือว่าเรามานั่งคุยกันนะคะให้ความรู้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันในงานนะคะอยู่บ้านมันเหงานะ อย่าลืมนะคะเราเจอกันได้ในวันที่30
พฤศจิกนะครับนะครับ
ค่ะที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครับ